ทิ้งท้ายกันย้ำเรื่องเสื้อกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่าเผื่อว่าท่านเข้ามาที่หลังน้องยิมเอาเสื้ออ่ะพี่หนิงขายเสื้อหน่อยพี่หนิงขายเก่งพี่หนิงขายเสื้อเก่ง <laughs> นะ
ซื้อเถอะค่ะ <laughs> อ่ะเราเรา
เสื้อเสื้อเสื้อนะ
hard sell เราไม่ต้องพูดเลยเยอะ เห็นเห็นเห็นหลายท่านบอกว่าอยากได้เสื้อตอนที่เราเปิดเปิดตัวถึงแก่นไลฟ์ในวันแรกจำได้ใช่ไหมคะ แล้วก็หลายท่านบอกว่าอยากได้เสื้อบ้าง เออเราก็เลยแบบ ทำเสื้อตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะหวังให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับถึงแก่นไลฟ์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ ขอเป็นสีเดียวก่อนเพราะเห็นมีท่านหนึ่งบอกว่า เอาสีอื่นได้ไหมสีขาวใส่แล้วอ้วน <laughs> คือ
ไม่อ้วนหรอกนะ
อาจจะต้องแบบมันไม่อ้วนไม่อ้วนนะคะ แล้วที่สำคัญคือผ้าดีมากเลยนะคะ
เออ
ใส่แล้วใส่ใส่ใส่สบายมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นเป็นเสื้อที่ผ้าดี แล้วก็โลโก้ก็สวยด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องเรื่องสีเนี่ยอาจจะต้องมีข้อจำกัดนิดนึง เพราะว่าเวลาทำเสื้อเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดทั้งเรื่องสีทั้งเรื่องไซส์นะคะ เราก็เลยขอทำเป็นสีแบบพื้นๆก่อนก็คือสีขาวที่ที่คิดว่าทุกคนคงจะได้ได้ใส่ได้นะคะ ส่วนเรื่องไซส์เนี่ยก็เข้าไปถามที่แอดมินของเพจถึงแก่นไลฟ์ได้เลยนะคะ น้องก็จะมีตารางบอกเลยว่าเอ่ออกไซส์ M L X L X X L เนี่ยอกขนาดเท่าไหร่เพื่อที่ท่านจะได้ซื้อเพราะเราอยากให้ท่านใส่กันนะคะ ซื้อแล้วอยากให้เอาไปใส่ด้วย แล้วก็รวมถึงแก้วด้วยนะคะ เราขายกันเป็นเซตนะคะ ทั้งเสื้อแล้วก็ แก้วด้วยนะคะ เซตละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เอาเป็นว่าชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยมันคือการร่วมสมทบทุนถึงแก่นไลฟ์นะคะ และเราก็ให้เสื้อกับแก้วเป็นของขวัญของที่ระลึก รุ่นแรก คือท่านเก็บเอาไว้ได้เลยนะ แล้วก็บอกว่านี่คือรุ่นแรกของถึงแก่นไลฟ์เลยค่ะ และนี่คือประวัติศาสตร์ของของรายการถึงแก่นไลฟ์ของเราเลยนะ ของพี่ก้องของหนิงด้วยนะคะ ว่านี่มันคือมันคือแบบมันคือของขวัญชุดชิดชุดชุดแรกของรายการของเราอะค่ะ ที่เราอยากให้แฟนๆรายการที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานเนี่ยแน่นได้เก็บของขวัญอันนี้เอาไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะคะ
ครับและที่สำคัญคือทุกชุดที่ท่านสั่งซื้อมาเนี่ยนะครับ มันเป็นพลังงานให้รายการนี้เดินได้ต่อไปนานขึ้นเรื่อยๆนะคือคือเราก็เดินได้ด้วยด้วยทุนนะนะเออถ้ามีทุนเยอะเราก็ไปได้นานนะถ้าอยากให้อยู่กันนานๆก็ช่วยกันอุดหนุนนะครับ